น้องค่ะ เนื้องามงามค่ะ สดแดงดี สดๆ ใหม่ๆ ออกจากโครงค่ะ เนื้อสดอีหลี ออกจากโครงใหม่ๆ มันก็หอมหวานค่ะ บ่คาวค่ะ ไส้ บ่เชื่อลองมาสารคามเลยค่ะ สารคามน้ำบ่ต้องค่ะพี่น้องค่ะ มาเลยค่ะ สิพากินสดๆ เลยค่ะ แซ่บแน่นอนพี่น้อง ถืกใจสายเนื้อสายซอยจุ๊แน่นอนค่ะ ข้อยกินจนสิหมดเขียงแล้ว ข้อยลืมกดกล้องค่ะ จะอยากหัวบ่ล่ะ เอาใหม่ก็ได้ซั่น <laughs> นี่ค่ะ ซดไส้เลยค่ะ ซดไส้ให้เอฟซี โอ้ คนข่อยสิอิ่มแล้วพี่น้อง สะแม่นเนาะ ฉลอง 10,000 ซับ กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตาเอ็นดูให้เกียรติรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้ปุณปุณจนถึง 10,000 ซับนะคะ พี่น้องค่ะ ถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องก็บ่มีปุณปุณค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เป็นค่ะ ซี้นงามหลายพี่น้อง ข้อยกินจนสิหมดเขียงแล้วล่ะพี่น้อง ข้อยอิ่มแล้วล่ะ โอ้ นาย กินบักพริกอีกก้อนหนึ่ง อ่ะพี่น้องมาสิพามา ซอยจุ๊ ซี้นค่ะ โอ้ย แดงซ้ำ ซ้ำมากๆ ค่ะ มือจักหน่อยพี่น้องค่ะ แดงซ้ำมือกึ่งเลยนะคะ อันตับนี่เพิ่นแถมให้ค่ะ <laughs> แล้วก็ 30 กีบค่ะพี่น้องค่ะ 30 กีบ แล้วก็นี่ค่ะ ที่เด็ดเลยค่ะ ไส้พี่น้องค่ะ ไส้อ่อน ที่มาของคำว่าลากไส้นะคะ ลากไส้ มีเอฟซีขอกินไส้อ่อนอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็อีกผู้หนึ่งเพิ่นว่าอัน อิหยังก็พี่น้อง อิหยังก็ไส้อ่อนนั่น ซดไส้อ่อนฉลอง 10,000 ซับพะนะคะพี่น้องค่ะ มาจ้ะ อันนี้แจ่วคนมาแบบเต็มที่เลยค่ะพี่น้องค่ะ คนมาแล้วใส่ ต้องมาใส่ถ้วยค่ะ ใส่ถุงมา ใส่ถุงมาแล้วค่อยมาใส่ถ้วย โอ้ย บอกกันไปกันมาอยู่พี่น้องค่ะ ใส่ถุงมาแล้วค่อยมาใส่ถ้วยค่ะ ว่าซั่นนี่ เฟียดค่ะ You know คำว่า fierce you know เฟียด <laughs> เฟียด <laughs> สะสายค่ะ เฟียดสะสายยายางค่ะพี่น้องค่ะ เอ้า ไปใส่อีกแล้ว นี่ใส่เข้าไปอีกค่ะ นี่ อุ้ย บ่เห็นค่ะ นี่ถ้วยบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง ถ้วยบักเอบักเออเลย มาออกไป โอ้ ไหลรัวๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ จะเป็นผู้แสบผู้สาวผู้เฒ่าผู้แก่ลุงป้าน้าอาฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ปุณปุณพาเพลินค่ะ พาพี่พาน้องมากินนี่นะจ๊ะ ซอยจุ๊คือเก่าพี่น้องค่ะ มาค่ะ แซ่บๆ ไปนำกันค่ะ กราบขออภัยสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เพิ่นบ่กินเนื้องัวบ่กินเนื้อดิบนะคะ สายโหดสายจวดจะเข้ากับจวดจัดฟาดบึ้มไปนำกันคือเก่าละค่ะพี่น้องค่ะ ของถ้วยแจ่วค่ะ ของสีแจ่วพี่น้อง ซดไส้ฉลอง 10,000 ซับแน่ว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ เอฟซีขอมา ปุณปุณจัดให้ค่ะพี่น้องค่ะ มาจ้า เดี๋ยวซอยอันเนื้อจักบาทว่าค่ะพี่น้อง อันนี้เนื้อหม่องนี้มีงามค่ะ มีแต่ผู้อยากได้ แต่ว่าเพิ่นให้แต่นี่นะคะ มันเป็นเนื้อลูกชิ้นนะคะ ให้แต่เจ้าใหญ่นะคะ อันนี้นี่สนิทกันค่ะ ได้มา ขอมานะคะ งามหลาย อันนี้ตับพี่น้องค่ะ สองคำพอแหละ บ่เอาตับซะเด้มื้อนี้ อาจสิกินไส้อย่างนี้อย่างเดียวซะเด้พี่น้องค่ะ ทาก็ได้ ผักเฮามีบักถั่วนะคะ พี่น้องคะ มีบักถั่ว มีบักแข้ง มีบักแตงใหญ่ มีบักเขือแข้ง มีบักเขือนะคะ มีผักอัน ผักตงผักติ้วแหน่จักหน่อยค่ะ พี่น้องค่ะ หอม ผู้ใดว่าคาว ซ่าง ข่อยหอม <laughs> หอมไว้ก่อน มักก็ว่าหอมล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ กินบ่คือกันเนาะ เป็นหยังจั่งข่อยอั่นบ่หั่นมาจัดมาสวยๆ ข่อยกินอั่น มักกินแบบอรรถรสแบบว่าหั่นไปกินไปค่ะ พี่น้องค่ะ มันค่อยความรู้สึกแบบ เออ เนี่ย ฉันกินซอยจุ๊นะ จั่งซี้นะ กินซอยจงซอยจุ๊อีหลีจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ บ่นั่งกินดีๆ เด้ น้องปุณเป็นหยังคือบ่นั่งกินดีๆ นั่งย่องๆ กินเนี่ยนะคะ มันค่อยคือจั่งคนฟ้าวนะ <laughs> ฟ้าวพร้อมที่สิเตรียมที่สิแล่นอย่างเดียวพี่น้องค่ะ ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ไป มาแล้วจ้า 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 พุ้นน่ะ ซี้นก็พอซี้น โอ้ย ไส้ก็พอไส้ บักพริกก็พอบักพริก เอ้า พี่น้อง มา มาจวดจาดฟาดบึ้มไปนำกันโลดค่ะ บัดทีนี้ กึบ <coughs> ก่อนอื่นนะคะ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นบอกว่า น้องปุณแก้คาวให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นว่า แต่สิให้บอกสองเซา เฮ้ย สู้บ่ไหวค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ลองตัวนี้เบิ่งก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ คันมื้อแลงนอนบ่ตื่นเฮ็ดจั่งใดนี่ค่ะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ แก้คาวว่าซั่นว่า ไปว่าค่ะ ลองกึบเบิ่งจักบาทก่อน หอม แซ่บตะละพี่น้อง เฮ้ย แม่นสิได้เป็นขี้เหล้านำเพิ่นซะบ่บัดทีนี้เนาะ โอ้ ดิดได้ ได้ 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 มาจ้า จวดไปนำกันค่ะ นี่เอาไว้ค่ะ เอาไว้ข้างนอก อันนี้เอาไว้ถ้าเป๊กอีกรอบ อันนี้คือ <laughs> โอ๊ย เตะ เตะ ขาตั้งกล้องแล้วพี่น้องค่ะ นี่จ้าพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแจ่วพี่น้องค่ะ โอ้ย มา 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 แซ่บๆ ค่ะ บ่แซ่บมื้อนี้สิแซ่บมื้อใดเนาะ โอ้ย ไปค่ะ จวดๆ พี่น้องค่ะ พี่น้องคะ ข่อยกินจนสิหมดเขียงแล้ว ข่อยลืมกดกล้องค่ะ จะอยากหัวบ่ล่ะ ไป เอาใหม่ก็ได้ซั่น <laughs> นี่ค่ะ ซดไส้เลยค่ะ ซดไส้ให้เอฟซี โอ้ คนข่อยสิอิ่มแล้วพี่น้อง สะแม่นเนาะ ง่าย พี่เอฟซีบอกว่าให้ซดไส้ฉลอง 10,000 ซับ กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตาเอ็นดูให้เกียรติรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้ปุณปุณจนถึง 10,000 ซับนะคะ พี่น้องค่ะ ถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องก็บ่มีปุณปุณค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เป็นค่ะ ซี้นงามหลายพี่น้อง ข่อยกินจนสิหมดเขียงแล้วล่ะพี่น้อง ข่อยอิ่มแล้วล่ะ โอ้ นาย กินบักพริกอีกก่อน พี่น้องค่ะ เนื้องามงามค่ะ สดแดงดี สดๆ ใหม่ๆ ออกจากโครงค่ะ มีพ่อแม่พี่น้องเขาถามกันค่ะว่า บ่คาวติบ่หยังแต่ คือถ้าแบบว่าเนื้อมันสดอีหลี ขึ้นอยู่กับเนื้อค่ะพี่น้องค่ะ คันเนื้อสดอีหลี ออกจากโครงใหม่ๆ มันก็หอมหวานค่ะ บ่คาวค่ะ ไส้ แต่ว่าคันมันอยู่โดนแช่ตู้เย็นหรือว่าค้างคืน รสชาติเนื้อมันสิเปลี่ยนไปทันทีค่ะ มันสิบ่หวานบ่หอม มันบ่เชื่อลองมาสารคามเด้อค่ะ สารคามน้ำบ่ต้องค่ะพี่น้องค่ะ มาเลยค่ะ สิพากินสดๆ เลยค่ะ แซ่บแน่นอนพี่น้อง ถืกใจสายเนื้อสายซอยจุ๊แน่นอนค่ะ ตับก็กินจนว่าหมดแล้วพี่น้อง 30 กีบพันตับก็พันไปแล้วค่ะ ง่ายหลาย ลืมกดอัดคลิปค่ะ นาย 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 ต่อพี่น้องคะ ไปเช็คเบิ่งซื่อๆ ว่ามีรูป มีกล้อง มีคลิปบ่ บ่มีคือเก่าค่ะ บ่ได้กดอีหลีพี่น้องค่ะ ลืมคักลืมแน่ โอ้ ตายตายตาย อะ กินตับก็บ่ได้ เอา กินได้เท่าที่ได้ แล้วบัดนี้ที่เหลือ กินจะมาซอยเบิดนี่ เต็มเขียงนี่หมดนะ มีเพื่อนมานั่งเฝ้าตั้งสองตัวค่ะ ขอซดใส่จนหมดที่ซอยไว้พี่น้อง ต้องไปฝนมีดด้วยเนี่ย พลาดอยู่ค่ะมื้อนี้พี่น้อง I'm so sorry กินใหม่ก็ได้ค่ะ ไอ้มันพลาดไปแล้วก็เริ่มใหม่ กำลังกินแซ่บๆ กำลังกินนัวๆ กินไปหมดแล้ว อิ่มกว่าเช้าค่ะ อุ้ย สดไหมพี่น้อง สดใสไหม ส่งไทยก่อนพี่น้องค่ะ ส่งแซ่บ ว้า ค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้นะคะ กราบขออภัยหลายๆ ด้วยค่ะ ผิดพลาดทางเทคนิคนะคะ กินจนว่าสิหมดเขียงแล้ว ลืมกดกล้องพี่น้องคะ โอ้ย เสียดายแฮงๆ ค่ะ เสียดายคลิปนะคะ พี่น้องคะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ปุณปุณพาเพลินนะคะ พี่น้องคะ ขอบพระคุณ 10,000 ฟอลโล่นะคะ ไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาเหมือนเดิม